สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่ 15 กันยายน 2564 นะครับ เรามาดูสภาพโดยรวมของตลาดก่อนที่เราจะไปสแกนดูหุ้นกันนะครับ ไปดูที่ SET นะครับ SET ตอนนี้ก็บวกอยู่ 1.91 นะครับ โดยลักษณะของ SET นั้นคงจะมีแนวโน้มไปในทาง Sideway up นะครับ ถ้าเราดูจาก อินดิเคเตอร์นะครับ เรามาดูอินดิเคเตอร์กันนะครับ ก็จะเห็นว่าแนวโน้มนั้นอยู่ในจุดที่เป็น Sideway up นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น RSI นะครับ เลย 40 นะครับ 58 MACD อยู่เหนือ Signal นะครับ แล้วก็มี DI ลบนั้นต่ำกว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็มี นักลงทุนชาวต่างชาตินั้นทยอยเข้านะครับ ก็มี ลุ่มนะครับภายในประเทศก็บางเบานะครับ โดยราคานั้นก็จะเกาะอยู่ใน sideway นะครับ นี่ก็จะเป็น sideway ออกด้านข้างนะครับมีลักษณะของบวกเล็กๆนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ เลยเส้น200วันนะครับ ก็มีเส้น AV นะครับ ก็กำลังจะเรียงตัวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ โดยเส้น 35 วันก็กำลังจะกลับขึ้นไปเหนือเส้น 55 วันนะครับ ก็เลยเส้น 105 วันไปแล้วนะครับ เกิดเรียงกลับขึ้นไปก็จะเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดไม่ลงมาต่ำกว่านี้ก็น่าจะเป็น sideway up นะครับ นี่ก็คงจะเป็นออกด้านข้างไปนะครับสำหรับเซ็ตเราก็จะไปดูที่เรื่องของการสแกนของเรานะครับ โดยที่สแกนก่อนที่สแกนเราก็มาดูที่ NVDR ก่อนเลยนะครับ NVDR ก็นี้ก็มี PTT EP นะครับ อันนี้ก็เป็นของเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้นักลงทุนชาวต่างชาติเข้า PPEP นะครับ เข้าปตท.นะครับ แล้วก็ IRPC IVL InTouch มีแนวโน้มทั้งหมดประมาณนี้นะครับ เข้าตัว U ด้วยนะครับ ก็มีหุ้นขนาดเล็กก็จะเป็นตัว U นะครับ แล้วก็มีเข้า CGS นะครับ เข้าตัว B ด้วยนะครับ B วันนี้ก็เลยพุ่งขึ้นไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ามีทุนชาวต่างชาติเข้าเยอะเลยนะครับ ดูวอลุ่มของนักลงทุนต่างชาติเข้านะครับ ถือว่าเยอะมากมายทีเดียวนะครับ ก็เลยพุ่งแล้วก็ปรับตัวลงไปนะครับสำหรับตัว U ไอตัว B นะครับครับขออภัยนะครับ ส่วนตัว U นี่ก็อยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับตัว U นี่ก็มีนักลงทุนชาวต่างชาติเข้านะครับ แล้วก็มีการย่อตัวลงไปนะครับ จะไปดูการสแกนหุ้นของเรานะครับ การสแกนหุ้นในวันนี้นั่นนะครับ ก็คงจะเป็นเดิมๆนะครับ ก็คือจะไม่เกิน 1 บาทนะครับ หุ้นที่ไม่เกิน 1 บาทนะครับ ก็มีเข้ามาหลายตัวเลยนะครับ โดย ขอเริ่มจากตัวล่างสุดแล้วกันนะ นี้ก็เราดูของภาพโดยรวมนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับตัว TWZ นะครับ ก็มีการเข้าร่วมทุนนะครับ เลิกจับมือนะครับวิสาหกิจนะครับ นี่ก็เป็นหุ้นแนวโน้ม ลักษณะของกรอบธุรกิจหลักเป็นผู้จัดจำหน่ายและให้บริการต่างๆเกี่ยวกับอุปกรณ์สื่อสารนะครับโทรคมนาคม ซึ่งประกอบไปด้วยโทรศัพท์เคลื่อนที่ซิมการ์ดบัตรเติมเงินและอุปกรณ์เสริมนะครับ ตัวนี้ก็แน่นอนว่าต้องมีเอี่ยว iPhone รุ่นใหม่นะครับ เนื่องจากว่าต้องมีอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ก็จะทำให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นมานะครับ เรามาดูที่ 3 เดือนนะครับ 3 เดือนก็บวกขึ้นไป 8.18% นะครับแล้วก็ 1 เดือนก็บวกไป 30%ส่วนอาทิตย์นี้ก็การขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่ 0.13 นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับก็ดูลักษณะของกราฟก็จะเห็นว่าขึ้นมาจาก 9นะครับจุด010นะครับจุด11จุด0.4 สูงสุดนะครับเนื่องจากว่ามี bid นะครับก็มาดูที่การซื้อการขายนะครับก็จะเห็นว่ามี volume buy เล็กน้อยนะครับ 15%กว่าๆนะครับตอนนั้นเป็น volume sell นะครับซึ่งราคาก็อยู่ที่ 0.13 นะครับที่ดู bid offer ก็จะเห็นว่ามีลิงอยู่ที่ 0.16 นะครับก็อีกไม่กี่ขั้นนะครับก็มีรองรับหนาแน่นอยู่ที่ 0.12 นะครับโดยมีแผ่วๆอยู่ที่ 0.13 ให้เข้ากันไปนะครับแต่ตอนนี้ก็คือตั้ง buy อยู่ที่ 0.14 นะครับมีแนวตั้งกั้นอยู่ที่ 0.15 และ 0.16 นะครับก็จะขึ้นไปถึง ceiling ได้หรือเปล่า เราต้องรอติดตามกันไปนะครับ แต่ว่าเราก็มาดู indicator นะครับว่าเป็นแนวโน้มใดนะครับ โดยถ้าดูจากตัวนี้ก็จะเห็นว่ามีการ sideway up ขึ้นไปนะครับ เลยเส้น 200 วันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีparabolic รองรับนะครับ ราคาก็ยังคงเป็นสีเขียวนะครับ เป็นมา 2 วันแล้วนะครับ โดยที่นักลงทุนต่างชาตินั้นก็ออกนะครับ แต่ว่านักลงทุนชาวไทยก็มีvolume เข้านะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ โดยที่ RSI นั้นอยู่ที่ 61 นะครับ มี MACD อยู่เหนือ Signal นะครับ แล้วก็มี DI ลบนั้นต่ำกว่าทุกทั้ง 2 ตัวคือต่ำกว่า ADX แล้วก็ต่ำกว่า DI บวกนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้ม Sideway up นะครับ ก็รอแค่volume หมายความว่ามีคนต้องการซื้อเข้ามานะครับ ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ซื้อมากกว่าเปอร์เซ็นต์ขายนะครับ ก็เลยก็ต้องรอจังหวะนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ยังคงไม่ขึ้นนะครับ ตัวถัดมานะครับขึ้นมาเยอะเลยเนี่ยเมื่อสักครู่มันไม่มีมานะครับ ก็มีการรอกันก่อนครับ ตัวถัดมาก็เป็นตัว RERC นะครับ ตัว TRC ก็ดูจากข่าวทั่วไปก่อนเลยนะครับดูที่ volume นะครับ มี volume ซื้อครับมากทีเดียวนะครับ ก็เป็นที่นิยมนะครับ ก็มาดูที่ bid offer ก็เห็นว่ามี bid รองรับที่ 27 ล้านนะครับที่ 0.20 นะครับ แล้วก็มาทำนองมาทาง offer ที่ 0.21 นะครับ อยู่ที่ 4 ล้านกว่า แล้วก็มีแนวต้านที่ 0.22 นะครับ ที่ 23 ล้านกว่านะครับ อันนี้ก็คงเป็นแนวโน้ม sideway up นะครับ เราก็มาดูไฮไลท์กันก่อนนะครับว่าลักษณะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ วางระบบท่อนะครับ ธุรกิจรับเหมาติดตั้งระบบวิศวกรรม การก่อสร้างโรงงานในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี และอุตสาหกรรมพัฒนาโครงการและการลงทุน โดย 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 40%แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 75% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ต้องมีการเนียมอาย แล้วก็sideway ออกด้านข้างมีการติดลบอยู่ 0.5%นะครับแล้วตัวนี้ก็ดูที่ข่าวนะครับก็เห็นว่ามีการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 4 นะครับได้ไป 1 จุดนะครับ แล้วก็ย่อยร่วมธุรกิจน้ำประปานะครับก็กะรายได้ในอีก 3 ปีข้างหน้าก็น่าจะพุ่งขึ้นไปนะครับ มีการรับงานหลายที่นะครับ ก็ มีให้บริษัทลูกบริษัทต่างๆนะครับ ก็การทำกำไรขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าแนวโน้มที่ดีนะครับก็มีสรุปผลการดำเนินงานนะครับ ก็ดูสรุปผลการดำเนินงานก็จะเห็นว่าบริษัทมีกำไรนะครับในไตรมาสที่2นะครับ ส่วนไตรมาสแรกนั้นก็ยังน้อยกว่าปีก่อนนะครับนั่นก็มีโอกาสที่จะราคาดีดตัวกลับขึ้นมานะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็กลับไปดูว่าเดิมทีนั้นที่ 0.314 15 มานานนะครับ เราก็อยู่ๆก็พุ่งขึ้นไปที่ 0.22324 นะครับ ก่อนที่จะ ลงมาอยู่ที่ปัจจุบันก็คือ 0.21 นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ไปดูที่ตัว อินดิเคเตอร์กันนะครับแม้ว่าเขาเคยขึ้นไปถึง 0.26 นะครับก่อนที่จะย่อตัวลงมานะครับ ตอนนี้ก็ยังคงเป็นแนวโน้ม sideway ไปด้านข้างก็รักษากลุ่มนะครับในระดับหนึ่งนะครับจะต้องเป็นอยู่แถวๆนี้นะครับ คงจะต้องอยู่ที่ 2.21 นะครับ เป็น แนวสำคัญนะครับ ก็ราคาก็อยู่ตรงนี้ไปประมาณสักหน่อยนะครับ นี่น่าจะประมาณอีกสักประมาณ 2 อาทิตย์ก็จะพุ่งขึ้นอีกครั้งนะครับ เดิมทีก็จะเห็นว่า ตรงนี้นะครับ นี้ก็ประมาณเดือน 2 เดือน 3 เดือนนะครับ ก็พุ่งขึ้นมานะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ นี้เราต้องจากรอยเจ้านะครับ ว่าเขาเจ้าเนี่ยเขาจะแกะยังไงนะครับถ้าขึ้นตอนแรกก็จะประมาณใช้เวลาทำอยู่ประมาณสะสมอยู่ประมาณเดือนถึง 3 เดือนนะครับ พอมีการพุ่งขึ้นไปก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นไปอีกที่จะย่อตัวลงมานะครับ เพราะฉะนั้นก็หรือจะทำการต่อใดๆนะครับ นี้ราคาก็น่าจะกลับขึ้นไปที่ประมาณสักดูก่อนนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก 0.4 ได้สบายนะครับราคาก็จะมาจัดเต็มอยู่ประมาณสัก 0.40 นะครับ จากว่าเคยย่อตัวลงมาจากด้านบนแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ทำนิวไฮกลับขึ้นไปนะครับ ก็ต้องรอข่าวดีก่อนนะครับ นี่ก็ต้องรอข่าวดีก่อนว่าจะมีข่าวดีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็เป็นแนวโน้มนะครับสำหรับหุ้นขนาดเล็กนะครับ เราต้องแกะรอยหุ้นขนาดเล็ก แล้วก็ตอนนี้ก็เขานิยมหุ้นขนาดเล็กกันนะครับ ก็เข้ามาทำกำไรกันอย่างมากมายนะครับ จากหุ้นขนาดเล็ก ฉะนั้นเราก็ต้องมาแกะรอยหุ้นขนาดเล็กกันนะครับ ตัว EFORL ดูกันนะครับว่าเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ โดยดูจากเปอร์เซ็นต์การซื้อนะครับมีมากมายนะครับ 59.42 เซ็นขายเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ในกลุ่มก็เปอร์เซ็นต์ซื้อมากกว่าเปอร์เซ็นต์ขายนะครับนั่นก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ ดู Bid Offer ก็จะเห็นว่ามีหนาแน่นนะครับรองรับอยู่ที่ 0.24 นะครับ โดยที่ยืนพื้นมาที่ 0.25 นะครับ แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 0.26 นะครับ 200 ล้านกว่านะครับ มีวอลุ่มหนาแน่นนะครับ ก็ราคาก็จะกั้นอยู่ให้อยู่ระหว่าง 0.25 นะครับ ขึ้นลงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูจากข่าวนะครับ ข่าวของตัว eForm ครับ eForm ก็มี เข้าข่ายมาตรการนะครับ Cash Balance นะครับก็มีแนวโน้มนะครับมีการเพิ่มทุนนะครับเริ่มซื้อนะครับเข้าเข้าออก Cash Balance นะครับมีการทำกำไรนะครับนำอธิบายดูบทสรุปการดำเนินงานนะครับจะเห็นว่าการดำเนินงานนั้นขาดทุนนะครับในไตรมาส2นะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับปีก่อนนะครับไตรมาส2นั้นก็อยู่ 370,000นะครับโดยไตรมาส2ของปี64ก็อยู่ 120,000นะครับถือว่าลดลงไปเยอะนะครับสวนกันกับไตรมาส1นะครับของปี63ได้ 18,000ส่วนปี64ได้ 84,000นะครับก็ถือว่า ไตรมาส ระหว่างไตรมาสนั้นไตรมาส1นั้นดีกว่าไตรมาส2นะครับทำกำไรขึ้นไปได้เยอะนะครับนี้ก็ไปดูไฮไลท์นะครับก็จะเห็นว่าโอ้โหใน3เดือนนั้นก็บวกขึ้นไปถึง 100% นะครับก็คือขึ้นมาทะลุขึ้นมานะครับขึ้นมาถึง 100% นะครับราคานะครับโดยที่บริษัทเป็นบริษัทที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับสัตว์ย่อยประกอบธุรกิจจำหน่ายเครื่องมือแพทย์นะครับ แล้วก็ด้านการให้ความงามนะครับเครื่องมือแพทย์ช่วงนี้ก็เกี่ยวกับโควิดนะครับน่าจะมีส่วนได้ส่วนเสียนะครับจากโควิดนะครับเห็นว่าราคาก็บวกบวกลบๆนะครับเมื่อสักครู่ก็ 100% นะครับสำหรับ3เดือนนะครับแล้วก็ลดลงมานะครับเหลือ 92.31 นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ของ1เดือนก็อยู่ที่ 19.05 นะครับส่วนอาทิตย์วีก็ผ่านมาก็ที่ผ่านมาก็ที่3 ลบ 3.85 นะครับก็หมายความว่าตัวนี้มีส่วนขายเครื่องมือแพทย์ทางกับโควิดนะครับก็อาจจะช่วยได้นะครับดูราคาก็จะพุ่งขึ้นมานะครับจาก 0.1 นะครับ 0.9 นะครับพุ่งขึ้นมานะครับอย่างเหลือเฟือนะครับอย่างมโหฬารนะครับขึ้นมา 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ถือว่าไม่ธรรมดานะครับราคาก็มาปิดอยู่ที่ปัจจุบันก็คือ 0.25 นะครับก็ถ้าดูแนวโน้มจากอัพนะครับจะเห็นว่าการเรียงตัวของเส้น EMAV เห็นไหมครับก็จากเส้น 200 วัน เส้น 105 วัน 75 วัน 55 วัน และ 35 วันนะครับมีพาราโบลิกรองรับด้านล่างนะครับก็จะเห็นว่าเขากระจายย้ายปีกออกไปนะครับย้ายปีกขึ้นไปนะครับจาก EMAV 200 วันพุ่งขึ้นไปถึงเส้นน้อยวันนะครับก็จะทำให้เห็นว่ามีราคาก็จะค่อยๆขึ้นไปนะครับโดยที่นักทุนชาวต่างชาตินั้นก็ขายออกนะครับแต่ก็ยังคงมีนักทุนชาวไทยที่ยังหลงเหลือได้ปลื้มอยู่กับราคานะครับก็ยังคงติดค้างอยู่นะครับตัวนี้ก็ถ้าดูจากลักษณะของการทำงาน2ไตรมาสก็จะเห็นว่าการขายลดลงนะครับเพราะฉะนั้นจะลดจริงไม่จริงไม่ทราบนะครับแต่ประเด็นคือเขารายงานกลต.มาที่อีกการขายลดลงนะครับแล้วถ้าเราดูจากเคเตอร์ก็จะเห็นว่ามีแนวโน้ม sideway up นะครับก็มี RSI ที่ 63 นะครับ มี MACD อยู่เหนือ Signal นะครับ ก็ ADX ก็ยังคงเหนือกว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็นักทุนชาวต่างชาตินั้นซื้อบางเบานะครับ โดยที่นักทุนชาวไทยนั้นก็ไปซื้อนะครับ ราคาก็น่าจะ sideway อยู่ตรงนี้นะครับ กว่าจะหาข่าวดีได้นะครับ ถึงจะพุ่งขึ้นต่อนะครับ ตัวนี้เป็นแนวโน้มอย่างนี้นะครับ ก็เป็นหุ้นขนาดเล็กที่ ต้องรอข่าวดีสักครู่นะครับถึงจะขึ้นต่อได้ ตัวที่จะดูต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว NMG นะครับตัวนี้ก็ลักษณะของ sideway up ขึ้นมานะครับก็จะเห็นว่าลักษณะก็ค่อยๆเก็บมาเรื่อยๆนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องดูลักษณะของเจ้านะครับโดยถ้าเราดูจากนี้ก็จะเห็นว่ามีเปอร์เซ็นต์การขายมากกว่าการซื้อเรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่าทำกำไรขึ้นมาสูงนะครับทำราคาขึ้นมาเยอะนะครับเราก็ดูที่ Bid Offer ก็จะเห็นว่ารองรับแน่นที่ 0.25 อยู่ที่ 5 ล้านกว่านะครับ bid นะครับแล้วก็มีราคามาที่ 0.26 นะครับซึ่งกว่าจะขึ้นมาถึงราคานี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับโดยดูกับราคากลับไปก็จะเห็นว่าขึ้นมา 56% 3 เดือนนะครับแล้วก็ใน 1 เดือนก็พุ่งขึ้นไปถึง 78% ถือว่าสูงทีเดียวนะครับใน 1 อาทิตย์ก็บวกไป 4.17% นะครับตัวนี้ก็เป็นของ Nation นะครับ Nation นะครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นของ Nation เดียวกันนะครับก็มีราคาพุ่งขึ้นไปเหมือนกันนะครับก็จะเห็นว่าราคานั้นขึ้นมาจาก 0.1 นะครับ 0.151617 บวกกว่าจะบวกขึ้นมาถึง 0.25 นี่ก็ใช้เวลานะครับโดยที่ก็มีข่าวดีมาเข้ามาสำทับเรื่อยๆนะครับก็ดูผลการดำเนินงานนะครับก็มีแนวโน้มนะครับว่าน่าจะเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับผลการดำเนินงานนะครับก็ยังขาดทุนกว่าเดิมแต่ขาดทุนไม่มากนะครับสำหรับไตรมาสที่2นะครับไตรมาสแรกนั้นทำกำไรเกินขึ้นไปนะครับเดิมทีปี 63 ของไตรมาสแรกนะครับอยู่ที่ 29,000 นะครับก็ไตรมาสแรกของปี 64 อยู่ที่ 33,000 นะครับถือว่าทำกำไรขึ้นมาดีนะครับเลยทำให้ราคากลับขึ้นมานะครับก็ ส่วนไตรมาสที่ 2 นั้นก็ปี 63 นั้นทำไป 100,000 ส่วนปี 64 ทำได้ 99,000 นะครับก็ถือว่าได้กำไรนะครับนิดหน่อยนะครับก็กำไรก็ลดลงไปนิดหน่อยนะครับก็มาถึงทำให้ราคานั้นก็พุ่งทะยานขึ้นมาได้เราจะเห็นว่า ลักษณะตรงนี้ก็เป็นการเก็บของเจ้านะครับค่อยๆเก็บมาเรื่อยๆนะครับนะก็ทั่วไปก็ประมาณ 3 เดือนนะครับตรงนี้นะครับก่อนที่จะพุ่งขึ้นมานะครับแล้วราคาก็ยังย่อตัวตรงนี้เล็กน้อยนะครับก่อนที่จะพุ่งขึ้นต่อนะครับโดยที่รอเส้นต่างๆนะครับก็คือว่า 1 ต้องรอให้เลยเส้น200วันก็มีพาราโบลิกรองรับนี้ก็น่าจะเป็นราคาก็จะ sideway ด้านข้างก่อนที่จะทยอยขึ้นเรื่อยๆนะครับจากว่าราคาที่อยู่ที่ 0.1516 นี่นานมากนะครับก็มีการทยอยเก็บเห็นไหมครับว่าเก็บวันนี้ก็โดดขึ้นไปก็ราคาก็กำลังจะพุ่งขึ้นนะครับแต่ก็ยังคงไม่ขึ้นนะครับก็ต้องมีการทยอยเก็บนะครับเขียวแต่ว่าประเด็นคือราคาก็ยังคงเสมอต้นเสมอปลายนะครับมีสีเขียวแต่ราคายังคงเท่าเดิมนะครับเขียวแต่ราคาเท่าเดิมแล้วก็มาทะลุเอาตรงนี้นะครับก็บวกทะลุขึ้นไปนะครับก็ถ้ามาดู อินดิเคเตอร์ตอนนี้ก็มีแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปทั้งหมดนะครับก็ RSI ที่ 70 นะครับ MACD อยู่เหนือ Signal นะครับมี DA ลบมันต่ำกว่าเพื่อนนะครับก็ประมาณนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการย่อตัวทั้งต่างชาติแล้วก็ลุ่มในไทยนะครับคือย่อตัวราคาก็ย่อตัวตามไปนะครับก็ขึ้นมาแรงทีเดียวนะครับสำหรับตัว NMG นะครับของ Nation นะครับก็จะมีของ NMG อีกตัวหนึ่งซึ่งผมจำไม่ได้แล้วนะครับเขาก็มีราคาพุ่งขึ้นไปนะครับมากกว่าตัวนี้นะครับก็คือเดียวกันนั้นก็ ตอนนี้ก็คือเครือเนชั่นก็กำลังพุ่งกลับขึ้นมานะครับเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะให้ว่าแนวโน้มของการ ถ้าเราเห็นเส้นหรือว่าราคาประมาณนี้นะครับที่เป็นแนวโน้ม sideway มาเรื่อยๆด้านข้างแบบนี้นะครับก็ให้ทำการหาทางเข้าไว้ก่อนนะครับถ้านักลงทุนที่รอได้นะครับนักลงทุนที่รอได้ก็คือว่ายอมรับราคาที่ประมาณในระยะเวลาประมาณหนึ่งนะครับก็ทำงานสมมติว่าปีหนึ่งก็มีอยู่รอบนะครับเอาเงินมาฝากไว้ตรงนี้นะครับฝากไว้บริเวณนี้นะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไปนะครับแล้วเขาก็จะราคาหุ้นก็จะค่อยหนึ่งก็ต้องหาข่าวดีเข้ามา2ก็ต้องให้คนในวงการหุ้นเห็นนะครับแล้วก็ราคาก็ค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับก็ระยะเวลาก็ไม่นานนะครับแล้วก็เป็นสำหรับเจ้าที่มีเงินถุงเงินถังก็ทิ้งไว้หุ้นแต่ละตัวอย่างละตัวอย่างละตัวไว้นะครับแล้วก็รอเวลาค่อยๆใจเย็นแล้วก็ซื้อมาประมาณ3เดือนนะครับใน quarter พอครบ3เดือนเขาก็จะประกาศผล quarter ขึ้นมาครับก็เป็นแนวโน้มว่าถ้าเกิดกำไรดีก็มีราคาพุ่งขึ้นได้ทันทีนะครับอันนี้ก็ให้นักลงทุนคอยพยายามจับตาราคาที่มีการ sideway มาด้านข้างนะครับการ sideway มาด้านข้างนานๆแบบนี้ถือว่าต้องขึ้นในสักวันนะครับไปดูหุ้นแต่ละตัวมีแต่ตัวขึ้นทั้งนั้นนะครับก็เป็นแนวโน้มที่อยากให้ฝากแกะรอยเจ้าไว้นะครับว่าจะต้องเจ้าที่มีราคาเรียบๆอย่างนี้มา3เดือนครับเราพอครบใกล้ๆประมาณ3เดือน2เดือนเขาก็จะมีราคาพุ่งขึ้นไปพอพุ่งขึ้นไปเสร็จแล้วก็มันจะมีการ sideway ได้ไปด้านข้างประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ก็ค่อยพุ่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลงก็ปล่อยยาวก็จบรอบนะครับประมาณนี้นะครับก็เราก็แกะรอยประมาณนี้เอานะครับจากหุ้นทั้งหมดนะครับโดยที่เราแกะรอยตอนนี้เราก็มาแกะของราคาไม่เกินบาทหนึ่งนะครับก็จะทำให้ได้กำไรมโหฬารนะครับก็นักลงทุนช่วงนี้ก็มาลงทุนหุ้นขนาดเล็กกันนะครับถือว่ามีวอลุ่มหรือมี offer หนาแน่นยังไงก็เอาไม่อยู่นะครับทะลุขึ้นไปนี่ก็เป็นช่วงเมามันสำหรับ หุ้นที่มีราคาไม่เกิน1บาทนะครับฉะนั้นเราก็ต้องคอยจับตาดูนะครับหลายๆตัวในนี้นะครับราคาก็ขึ้นมาจาก 0.14 0.15 ทุกตัวนะครับเนี่ยราคาที่อยู่ในที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้นะครับขึ้นมาจาก 0.14 0.15 นะครับหลายตัวเลยนะครับน่าจับตาดูนะครับไว้สำหรับหุ้นขนาดเล็กนะครับยังไงก็อย่าลืมกด แชร์กดไลค์กดดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ